จาก ปากของ พี อาร์ เนนแอร์นะครับท่านที่
ถ้าวิญญาณมันมีจริงหรือไม่นะฮะ
ครับ
ก็ยินดีจิตวิญญาณนะฮะจับมา วันนี้มีรายการทีดีเพชร
สวัสดีครับ ผม
มาเยี่ยมเยียน
อืมวันนี้
จิตวิญญาณ ครับดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีอีกเครื่องหนึ่งครับนะหวัดดีครับเครื่องนี้ก็หวัดดีด้วยครับนะฮะเนนแอร์มาแล้วครับ ใครจะมาสักเสกเลขยันก็มาผ้าแดงมีมะนาวมีธูปมีเทียนมีเงินเหรียญบาทมันมาหมายความว่าไงบางทีมันเนี่ยมันไม่มีใครไม่ใช่เป็นการสะเดาะเคราะห์ครับเป็นการเอของบุ๋มปนัดดาก็คุยเรื่องนี้แหละครับ กำลังดังมากกับโลกโซเชียลครับนะฮะ มันเป็นที่มาที่ไปบอกว่าไอ้เขาแบบว่าหนึ่งการแบบทำแบบนี้มีมะนาวนี่ก็เรียกว่าถ้าเหนือเขาเรียกว่าเป็นการผ่าจ้านทำให้คนเลิกล้างจากกันไป นะฮะอีกซีกหนึ่งจะทิ้งแม่น้ำอีกซีกหนึ่งไว้ข้างบนครับนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาเยอะครับเข้ามาดูเยอะๆเลยครับยินดีครับ นะฮะทั้งสองเครื่องสามเครื่องเลยครับ ใครจะมาสักเสกเลขยันก็มาสักเสกเลขยันลงหน้าหน้าทองสักสาลิกาลิ้นทองผัวหนีเมียหนีผัวโยกเมียแยกผัวแตกเมียจากพ่อตาไล่เมียยายตีก็ต้องมาหาเน็ตแอร์ครับมา เนี่ยให้ช่วยเหลือก็ยินดีครับ อยู่ที่ไหนอยู่ที่หมู่บ้านปิเจริญโครงการสามบ้านเลขที่ สามหนึ่งศูนย์ทับสี่เจ็ดสี่ซอย สอง เอ ครับยินดีครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูเยอะครับ มาแล้วครับไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วหลายวันแล้ว ร่วมเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วครับ มาเลยครับจะสอบถามเรื่องอะไรก็ยินดีครับจะมาบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ก็ยินดีครับหรือจะโทรศัพท์มาคุยก็ได้ครับเอดีเพชร มาเยี่ยมเยียน
อืมวันนี้
จะมาทำเกี่ยวกับด้านไอ้จิตวิญญาณนะฮะจับ นะกดไลค์กดแชร์เลยครับว่าหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ จำได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ ยินดีครับโอ้กลุ่มศิลปิน ครับหนุ่มเอสายหนุ่ม แต่ว่าสาวรักก็ทั้งมีสีพึ่งครับนะฮะ
อืม
สีพึ่งมหาเสน่ห์หนุมานหลวงพ่อดิ่งสิงห์หลวงพ่อเดิมแป้งเจิมท่านมหาสมชายด้านพายก็ต้องเรียนแอร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะถ้าสนใจก็มาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์สีพึ่งผมนี่นะหงด้วยหัวกะโหลกสามหัวถ้าทำตอนนี้ติดคุกครับทำตอนนั้นตนบวชอยู่ครับมงคลเครื่องรางของขลังได้ครับใครอยากดูดวงชะตา
ทำ
add ไลน์เลยครับอย่าดูให้ละเอียดเลยครับ
เก้าวิญญาณนะครับ
นะยินดีครับนะกดไลค์กดแชร์ก่อน ใน inbox มา ครับขอบคุณมากครับที่หัวเจ้าของหัวใจรัวๆเลยครับมาร้อยกว่าคนแล้ว นะกดแปด หมายังรักผัวยังกลับเมียยังหลงครับ จะมาดูดวงชะตาได้ครับนะฮะถ้าครูเท่าไหร่ก็เดี๋ยว inbox เข้ามาถามสอบถามได้เลยครับสอบถามได้ครับ จะดูดวงชะตาก็ยินดีครับ inbox มากดไลค์กดแชร์ก่อนห้าไลค์ห้าแชร์ห้ากลุ่ม จะดูให้ครับไม่คิดเงินแล้วครับ
จะไป
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่บ้านอยู่สำนักที่ไม่ได้ทำอะไรทำเจสีพึ่งมหาเสน่ห์ทำกุมารทองจะมีการปลุกเสกแหวกขุนแผนวันเสาร์นี่ครับขุนแผนแสนสถานเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ มีมวลสารแน่อย่างดีครับ เกี่ยวกับด้านแต่เวทมนต์พระคาถาครับผงอิทิเกผงปัตบังผงพุทธคุณผงไอ้นั่นเลยครับใจแกบูชาก็ได้ครับขุนแผนมีองค์เป็นร้อยขึ้นไปครับ เป็นร้อยไปถึงแค่พันหนึ่งขุนแผนครับมหาเสน่ห์ มีโชคลาภทางด้านการงานและการเลี้ยงกุมารกุมภายก็ได้ครับมีครับ
เลี้ยงเยอะๆบูชายังไงคะ
ก็บูชามีครับมี inbox มาถามได้ครับ inbox มาได้เลยครับมีวิธีการเลี้ยงมีวิธีการทำให้เกิดความเฮี้ยนความขลังเกิดขึ้นครับ บางคนไม่รู้จุดรู้สูตรแต่เลี้ยงมันก็ไม่รู้ครับจะทำยังไง
ค่าครูเท่าไหร่คะ
ชากุมารทองบูชาโอละพันกว่าบาทพันห้าร้อยบาทสองพันบาทสองพันห้าก็มีสังเย็นถังยิงสามพันครับ จะดูดวงชะตาก็ inbox มาได้เลยครับ inbox มาได้เลยครับใช้ inbox ข้างหลังไมค์ดีกว่าครับ
อาจารย์
อาจารย์ก๊อฟแต่ทำผีวิไลครับเมื่อไหร่ไม่ไม่ไม่ยอมมาเที่ยวหาเลยนะครับ งานไหว้ครูผมยังไม่ได้ไหว้ครับ ท่านสบายดีนะครับ อาจารย์ก๊อฟ บิ๊กจุกเป็นไงบ้าง บิ๊กจุกสบายดีใช่ไหม
พิธีกรเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณนะครับอีกช่องทาง
สนใจบูชาขุนแผนต้องทำยังไงคะ
ครับมาบูชาได้เลยครับมาบูชาได้เลยครับ
หนึ่งของ YouTube ของที ที วี News ออนไลน์
นะฮะดูในเพจในไลน์ไปก็ทำพิธีกรรมให้เอาคืนได้
นะครับ
พืชปฏิบัติครับ นะทำด้านกุมารทองด้านด้านสีพึ่งมหาเสน่ห์ขนยังบ้าหมายังรักผัวยังกลับเมียยังหลงครับสีปากทาคิ้วทาหน้าเป็นธุรกิจการงานค้าขายทาสีพึ่งทาหน้าร้านทองปิดไว้ละสามแผ่นให้เกิดความรัก กดไลค์กดแชร์มาเยอะนะครับกดไลค์กดแชร์มาเยอะเลยครับ
ใช่นะใครจะถามเรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับถามกันเลยครับมีไหมครับ
อ่า inbox มาได้เลยครับ inbox มาได้เลยครับ
อาจารย์มีวิธีทดสอบวิธีเห็นดวงวิญญาณได้ด้วยตัวเองไหมคะ
ได้มีครับ สนใจมาหาได้เลยครับปรึกษาได้เลยครับ
ว่างทุกวันไหมคะ
ก็ว่าง โทรมาก่อนก็ได้โทรมาจองคิวก่อนก็ได้ครับ
เปิดสอนตำราที่อาจารย์ร่ำเรียนมาบ้างหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยสอนให้ใครเลยครับ ก็สนใจก็มาอยากจะศึกษามาได้ อยากจะศึกษาก็มาทางด้านสิ่งลี้ลับอะครับ Inbox มาถามได้เลยครับ inbox มาได้ในเพจในนั่นได้เลยครับยินดีครับ
น้ำมันพรายหมดหรือยังคะอาจารย์
มีอยู่ครับมีอยู่ พอมีอยู่ครับแต่สนใจก็รีบบูชาได้น้ำมันพายมี อ่าผงอิทิเกมี เรียกคนรักกลับได้ มีหมด ยังใช้รูปผัวรูปเมียชื่อนามสกุลวันที่ไปเกิดมา ถ้าอยากจะบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางถังก็ยินดีครับมีตะกรุดมี วัตถุมงคลหลายอย่างกุมารทองชอบสายไหนครับตะกรุดมหาระงับตะกรุดโสรสมงคล ไปทางมหาเสน่ห์ไปทำให้คนรักอะฮะทำข้าอยู่ยงคงกระพันตตีฆ่าแฉวจากอันตรายทั้งปวงป้องกันภัยต้องการผีปีศาจเจ้าหน้าที่ต้องการคุณไสยมนต์ดำแก้ไขได้ครับ พอห่อผ้าแดงมันเป็นยังไงที่เขาลอยน้ำที่เกิดเหตุที่ต่างเนี่ยต่างจังหวัดครับ สนใจดูได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ที่ครับกดไลค์กดแชร์เลยครับ ใครจะดูดวงชะตาก็กดไลค์กดแชร์เข้ามา inbox มาเลยได้เลยครับ เดี๋ยวดูให้ครับ
ตะกรุดโสฬสเท่าไหร่คะ
ราคาเยอะ inbox เข้ามาถามได้ครับ อยากจะถามแล้วราคาเท่าไหร่ ก็ inbox เข้ามาถามสอบถามได้ครับยินดีครับ
อาจารย์เดี่ยวบอกว่าคิดถึงเณรแอร์นะคะ
ครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์แชร์เลยครับ
มีคนอยากได้ของค้าขายค่ะ
มีของเมตตาค้าขายทำให้คนรัก ซื้อง่ายขายคล่อง
สนใจอยากได้กุมารค่ะ
มีครับกุมารทองมีครับ สนใจบูชาได้เลยครับ
รับลูกศิษย์ไหมคะ
รับรับทุกวันน่ะ มาได้เลยครับ ถ้าอยากจะบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังอยากจะมาสอบถามเรื่องราวต่างๆก็ยินดีครับ มาได้เลยครับจิตวิญญาณขายที่ขายทางผัวโยกมีแยกผัวแตกเมจากพ่อตาไล่บิยาตีมาหาได้เราทำพิธีกรรมต่างๆได้หมดครับ เอานี่ก็พอสมควรเวลาแล้วนะฮะ นะฮะถ้าติดต่อกดติดต่อตามด้วยครับเอาเอาแค่นี้ก่อนขอให้โชคดีมีชัยท่านผู้ชมที่โลกเคารพรักครับขอให้โชคดีมีชัยถ้า มีชัยจะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นจนตื่นให้ได้เงินแสนแจกแขนแขนให้ได้เป็นล้านแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาทีขอให้ปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยขออุปสรรคพ้นปัญหาธุรกิจการงานและการเงินขอให้ร่ำรวยครับอายุวโนสุขังพลังสาธุสาธุ
ประสบปัญหาชีวิตนะครับ ชีวิตก็ให้ ราบรื่นนะครับก็ เป็นที่พึ่งทางใจได้ก็ เบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็
ครับอาจารย์ นี้ ผ่านให้ชมนะใครที่ข้องใจเรื่อง
ดู นะครับ
ต่างๆนะครับ วัตถุมงคลก็สถานที่ต่างๆ
ใกล้ๆนะครับ
ก็อาจารย์บอกไปหมดแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็มาคุยกับท่านได้เลยนะครับ
ครับก็ขอ
ที่ตำหนักที่สำนักนี่แหละนะครับอาจารย์เนนแอร์
ที่นี้ก่อน นะครับ
ต้อนรับอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันใหม่ นะครับ
อืม
สวัสดีครับที่ติดตามชมนะครับ
ดูน้อยมันมากระทันหัน อ่าหลับพอ
พี่เข้า พี่เข้าแล้วก็พูดถึงเรื่อง
อ่า
concept อะ
อ่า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 
คอนเซปต์ของที่
อาจารย์ว่าใช้ชื่ออะไรดีอ่ะ
อืม
ผมคิดถึงอาจารย์ไงเอ้ยอาจารย์เกี่ยวกับพวกเนี้ย
ไอ้นั้นมัน ไอ้ท้าล่าวิญญาณใช่ไหม
เออ เราก็ไป
ลอง
เออ ไอ้จิตวิญญาณมีจริงหรือไม่
เอาค่ะ
จิตทะ
เอาแบบนั้นดีกว่าถ้าไปตามเขามันมันนั่น
จิตไม่เป็นรายการในจิตทะวิญญาณ
เนี่ยมีจริงหรือไม่
จิตทะวิญญาณ
จิตวิญญาณมีจริงหรือไม่
จิตทะวิญญาณ